ออกมาเป็น เท็จ เห็นนะครับนี่คือการเปรียบเทียบเราเห็นชัดๆเลยว่ามันเท่ามันไม่เท่ามันมากกว่าหรือมันน้อยกว่านะครับ2น้อยกว่าหรือเท่ากับ2ถูก2มากกว่าหรือเท่ากับ2ถูก ถามว่าทำไมมันถูก ทำไมมันถูก เพราะ มันหรือ น้อยกว่า2ไหมไม่ครับ หรือเท่ากับ2ไหมใช่ครับนั่นก็คือมัน ถูกที่เท่ากับ2แต่ไม่ได้ถูกที่น้อยกว่า2ไม่ได้ถูกที่มากกว่า2นะครับนั่นก็คือลักษณะของโอเปอเรเตอร์เชิงอะไรครับการเปรียบเทียบ อีกอันหนึ่ง นะครับ อีกอันหนึ่งดูต่อให้จบเลยก็คือในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของตรรกะ นะครับในเรื่องของตรรกะ หรือ logical operator นะครับที่มี นะครับ and or แล้วก็ not นะครับที่มี and or แล้วก็ not นะครับมี3ตัวดังนั้นเรามาดูก่อนครับว่าอะไร ดำเนินการก่อน อันแรกดำเนินการก่อนเลยคือวงเล็บครับ ยังมาเป็นอันดับต้นเหมือนเดิมอันที่สองทำ not หรือนิเสธก่อน เป็น unary นะครับ อย่างเช่นคำว่า นิเสธ หรือปฏิเสธความจริง นะครับถ้ามันเป็นจริงใส่ปฏิเสธความจริงมาปุ๊บผลลัพธ์มันก็จะได้เป็นเท็จ ปฏิเสธความจริงมันจะเป็นเท็จ ปฏิเสธความเท็จมันจะเป็นจริง นะครับมันจะเป็นจริงเอาไม่ไม่ นะครับไม่ ไม่ นะครับรับรองอันนี้ภาษาพูดเล่นๆเฉยๆนะครับ คุณได้อะไรครับไม่แน่นอน นะครับไม่นี่คือนิเสธ ไม่ตัวที่สองคือเท็จ ออกมาเป็น จริง ดำเมื่อมเลย อย่างเงี้ยไอ้พูดเล่นเฉยๆนะครับปฏิเสธเท็จมันจะเป็นจริงนะครับดังนั้น not เป็นอันดับที่สองนะครับ and เป็นอันดับที่สามต้องทำก่อน or เป็นอันดับสุดท้าย ทำทีหลัง นะครับทำทีหลังสัญลักษณ์นะครับแล้วแต่นะครับแต่ละอันเขาจะใช้นะครับอย่างเช่นคุณอาจจะใช้ and 2ตัวหรือนะครับ หรือขีดตรง2อันเป็น or ก็ได้ครับ จากตัวอย่างนะครับจากตัวอย่างโจทย์นี้ นะครับจากตัวอย่างโจทย์นี้ สิ่งที่พวกเราเห็นคือมีทั้งคณิตศาสตร์ มีทั้งเปรียบเทียบและมีทั้ง ลอจิก นะครับมีทั้งคณิตศาสตร์ มีทั้งเปรียบเทียบและมีทั้งลอจิก สิ่งที่เขาเฉลยนะครับสิ่งที่เขาเฉลยคือ ทำคณิตศาสตร์ก่อน ทำคณิตศาสตร์ก่อน นะครับ ได้คณิตศาสตร์เท่าไหร่ นะครับได้คณิตศาสตร์เท่าไหร่ขั้นตอนต่อไปคือ ทำ เปรียบเทียบ นะครับเช่นเดียวกันก็ต้องเปรียบเทียบ เป็นคู่ที่สอง เพราะ มากกว่ากับน้อยกว่าอยู่ในลำดับเดียวกัน มากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่ในลำดับเดียวกัน ทำจากซ้ายไปขวา นะครับ ยกตัวอย่างเช่น 0 มากกว่า 0 หรือไม่ ไม่ก็เป็นเท็จ 3 น้อยกว่าเท่ากับ 3 หรือไม่ใช่ก็เป็นจริงจากนั้น ขั้นตอนสุดท้ายถึง เป็นอะไรครับ เป็น and หรือ logic นะครับเป็น and หรือ logic เท็จ และจริงให้เข้ามาเป็นเท็จ นะครับถามว่าคุณดูจากไหน นะครับคุณก็ต้องกลับไปดูที่ อะไรครับตัวแปรหรือข้อมูลนะครับประเภท logic นะครับ ดูในสไลด์สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องนี้ก็คือสไลด์นี้ นะครับสไลด์นี้ นี่คือ and นี่คือ or นะครับ นี่คือ not นั่นคือนะครับนั่นคือ and จำได้เลยว่า จริง และจริง ถึงจะเป็นจริง จริงและจริงถึงจะเป็นจริง นะครับ อ เท็จและเท็จถึงจะเป็นเท็จ นอกนั้นถ้ามีจริงปน ให้ถือว่าเป็นจริง ถ้าเป็นอนะครับดังนั้นเพื่อนคุณ นะครับ บอกว่าไปกิน ก๋วยเตี๋ยว หรือบะหมี่ก็ได้ นะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือบะหมี่ก็ได้ดังนั้นคุณไปกินบะหมี่ก็ถือว่าทำถูก นะครับคุณไปกินบะหมี่ก็ถือว่าทำถูก คุณไปกินข้าวบะหมี่ก็ไม่ถูก ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ถูก ข้าวไม่เท่ากับบะหมี่ข้าวไม่เท่ากับก๋วยเตี๋ยวดังนั้นก็กลายเป็นศูนย์กับศูนย์ก็กลายเป็นเท็จการกระทำของคุณก็เป็นการกระทำผิด ดังนั้นนะครับดังนั้น and จะเป็นจริงเมื่อไหร่จะเป็นจริงเมื่อ operand หรือตัว นะครับถูกกระทำหรือถูกดำเนินการ เป็นจริงและเป็นจริง นะครับ ส่วน or เป็นเท็จและเป็นเท็จถึงจะเป็นเท็จนะครับ นั่นคือในเรื่องของ ค่าของอะไรครับ ค่าของตรรกะ นะครับค่าของตรรกะ ต้องดำเนินการทางคณิตศาสตร์ก่อน จากนั้นดำเนินการทางการเปรียบเทียบและดำเนินการทาง ลอจิกเป็นอันดับสุดท้าย นะครับนี่คือหน้าสรุปนะครับหน้าสรุปว่าการดำเนินการนะครับให้ดำเนินการจากอะไรครับคณิตศาสตร์ มาเปรียบเทียบและลอจิก เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ แต่ยังไงก็ตามครับอันดับแรกของทุกตัวเลยนะครับจะต้องเป็นลักษณะของ1วงเล็บ เป็นอันดับ1อันดับต่อมาก็จะเป็น unary unary ก็คือเป็นเครื่องหมายบวกลบทางคณิตศาสตร์หรือ not ของ logic นะครับแล้วค่อยเข้ามาเป็น binary ก็คือใช้2ตัวนะครับเป็น operand operand ก็คือตัวถูกดำเนินการเช่น a บวก b a หาร b a and b อย่างนี้เป็นต้นนะครับจะต้องใช้2ตัวโดยให้เรียงลำดับจากอะไรครับจากคณิตศาสตร์เป็นอันดับที่1 relation เป็นอันดับที่2และ logic เป็นอันดับที่3นะครับเป็นอันดับที่3จากตัวอย่างนี้นะครับ จากตัวอย่างมีอะไรครับ6 6คูณ0 นะครับ6คูณ0เป็นคณิตศาสตร์ มีมากกว่าเป็น relationship มี and เป็น logic นะครับ มี not เป็นของ logic แล้วมีวงเล็บนะครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัว ต้องดำเนินเขาก่อนนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นแบบนี้เห็น star 1อยู่ตรง 3 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 3 น้อยกว่าหรือเท่ากับ3เอเนี่ยเป็นอันดับที่ 1 เลยครับ คือวงเล็บ 3 น้อยกว่าเท่ากับ 3 เป็นจริงนะครับ พอเห็นปุ๊บโอเคผ่านแล้วนะครับ คณิตศาสตร์ไม่ใช่คณิตศาสตร์ครับคือตัวเปรียบเทียบนะครับ ตัวเปรียบเทียบ relation นะครับ จากนั้นมาเจอเครื่องหมาย not มันเป็น unary ที่จะต้องดำเนินการก่อน ก็เลยกลายเป็นการดำเนินการก้อนนี้ เสร็จแล้วมาดำเนินการก้อน not นะครับ มาดำเนินการก้อน not เป็นอันดับที่2นะครับ not จริงก็ให้ค่าเท็จออกมา หมดแล้วนะครับ มาเขียนกลางไว้หมดเลยคือ6คูณ0มากกว่า0 and f นะครับ ก็กลายเป็นต้องดำเนินการทางคณิตศาสตร์ก่อน แล้วก็ต่อด้วยดำเนินการทางการเปรียบเทียบ เมื่อเปรียบเทียบจะให้ค่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ก็ใช้ลอจิกในการวัดค่าสุดท้ายแบบนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็คือตัวลำดับความสำคัญนะครับ ตัวลำดับความสำคัญ จากโจทย์นี้ครับ จากโจทย์นี้ถ้า a เป็น 15 นะครับ ถ้า a เป็น 15 นิพจน์ของข้อ 1 ตอบอะไรครับ ถ้า a เป็น 15 นะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ เรามาดูพร้อมๆกัน แล้วตอบผมหน่อยนะครับว่าต้องดำเนินการอะไรเป็นอันดับแรกเดี๋ยวผมขอเขียนโจทย์ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ A มากกว่าหรือเท่ากับ7หรือ6คูณ0มากกว่า0และ not 3น้อยกว่า3โอเคครับ โอเคเริ่มเลยครับ ตอบผมมาหน่อยครับว่า ทำอะไรก่อน
ในวงเล็บครับ
ในวงเล็บตอบมาเลยครับวงเล็บ3น้อยกว่า3ให้ค่าออกมาเป็นอะไรครับ ให้ค่าออกมาเป็น
เท็จ
เท็จ โอเคครับ แล้วก็เป็น อันดับต่อมาคือ not test โทษทีครับที่ผมเฉลย อันดับต่อมาคือ not test เดี๋ยวเขียนเป็นบรรทัดต่อเลยนะคุณจำดีๆแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับนี่เป็นอันดับที่1นะครับ ต่อมา2นะครับก็เป็น นะครับ2ก็เป็น ตัวที่เป็นอันดับต่อมาคือ unary ประเภทบวกลบหรือ not นะครับก็กลายเป็น not test ให้เข้ามาเป็น not test ปฏิเสธเท็จคือเป็น ความ จริง นะครับเป็นความจริงดังนั้นมันก็จะเหลือ a มากกว่าหรือเท่ากับ7หรือ6คูณ0มากกว่า0และอะไรครับและ จริง ลำดับต่อไปครับ สแกนดูอีกทีนึงครับวงเล็บหมดแล้วต่อไปต้องดำเนินการอะไรครับ โอเปอเรเตอร์ประเภทไหนต่อ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์มีคณิตศาสตร์อยู่ตรงนี้ไหมครับ
ตัวคูณฮะ
มีครับ6คูณ0ดำเนินการต่อครับ6คูณ0ได้0นะครับ6คูณ0ได้0ก็กลายเป็น a มากกว่าหรือเท่ากับ7หรือ0นะครับ หรือ0มากกว่า0และ จริง คณิตศาสตร์ผ่านไปต่อด้วย ความอะไรครับ
ความสัมพันธ์ครับ
ความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์อยู่กี่ความสัมพันธ์ครับ เท่าที่คุณเห็น
สองครับ
2คือ
A มากกว่า7ครับ
A มากกว่า7 กับ
หรือศูนย์มากกว่าศูนย์ครับ
0มากกว่า0บอกค่ามาเลยครับจะต้องทำอะไรก่อน
แทนที่ A ด้วย 15 ครับ
A มากกว่า 7 A มากกว่าหรือเท่ากับ7
ครับ
ถูกหรือผิดครับ
เป็นจริงจริงครับ
จริง0มากกว่า0
False ครับ
เป็น false นะครับ ก็จะเหลือเป็นอะไรครับ or ตรงนี้ and ตรงนี้แล้วก็เอาจริงลงมา ต่อมาครับ ดำเนินการกับตัว logic เหลือแต่ logic แล้วนะครับ เหลือแต่ logic แล้วนะ ทำอะไรก่อนครับ
อ่า และก่อน
มันมีสองอัน มันมีสองอัน
ทำและก่อนหรือเปล่าครับ
ทำ and ก่อน ก็คือทำตัวนี้ logic นี้ก่อนต่อด้วย logic นี้ โอเคครับ เท็จและ จริงเป็น เท็จและจริง
เป็นเท็จ
เป็นเท็จนะครับ ให้ค่าเท็จออกมา ก็เหลือค่าอะไรครับจริงหรืออะไรครับ
จริงหรือเท็จครับ
จริงหรือเท็จก็ได้ค่าเป็น
จริง
จริงครับ
จริง นะครับดังนั้น ถ้าคุณพูดถูก หนึ่งประโยคแล้วก็เชื่อมด้วยหรือนะครับก็ถือว่าประโยคทั้งประโยคนั้นถูกต้องนะครับ ถูกต้องถ้าเด็กเลี้ยงแกะพูดว่า มีหมาจิ้งจอก มาไล่กัดแพะฉันหรือมาเดินรอบๆอะไรอย่างเงี้ยครับหมามาเดินรอบๆจริงแต่ไม่ได้มากัดนะครับเด็กเลี้ยงแกะคนนั้นพูดถูก หมามาเดินรอบๆเฉยๆ นะครับไม่ได้มากัดดังนั้นเขาพูดถูกประโยคเดียวถือว่าทั้งประโยคนั้นหรือคำพูดของเขาถูก นะครับเอาเป็นนะครับนี่คือลำดับนะครับนี่คือลำดับของ logic 1ทำวงเล็บ2ทำ unary ที่เป็นบวกลบแล้วก็ not 3ทำคณิตศาสตร์4ทำ relationship 6ทำถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อันดับสุดท้ายคือทำ logic แบ่งขั้นด้วยนะครับให้ทำ and ก่อนแล้วค่อยมาทำ หรือถึงมันจะอยู่ในระดับเดียวกันก็ช่างแต่ทำ and ก่อนนะครับแล้วทำหรือนะครับมันไม่เหมือนกันกับอะไรครับบวกลบคูณหารนะครับให้ทำอะไรก่อนครับจากซ้ายไปขวา